สวัสดีครับ มาทำตัววิดีโอตอนเปิดคลิปนี้ อีกทีหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่า ไปใส่ไว้ใน YouTube แล้วก็โดน ลิขสิทธิ์เพลงน่าจะเป็นเพลงเนาะของช่อง 3 นะครับ ก็ เอาออกแทบไม่ทันเลยทีเดียว นะครับ ลองตัดต่ออะไรใหม่แล้วก็ไม่ผ่านเนาะก็มาอัดเพิ่มเติมเป็นตอนหัวเพิ่มเข้าไปแล้วกันเนาะลองดูว่าจะผ่านหรือเปล่า เรื่องของเรื่องก็คือว่าตัว ละครบุพเพสันนิวาสเนี่ยครับมีอิทธิพลค่อนข้างเยอะ นะครับกับ สังคมไทยปัจจุบันณเวลานี้นะครับเนื่องจากว่าละครเขาค่อนข้างดังมาก นะครับทีนี้ มันทำให้เกิด อารมณ์ของ การเรียนรู้โดยที่เรา มามองภาพในเรื่องของ Active Learning ได้ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นนะครับเดี๋ยวลองยกตัวอย่างให้ดู นะครับ การจัดการเรียนการสอนเนี่ยถ้าสมมติเกิดทำให้เป็นแบบ ละครทำกับตัวเราได้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ เราสามารถที่จะ สร้าง กระบวนการเรียนรู้ ให้เด็กได้อย่างง่ายๆ นะครับ เดี๋ยวลองไปดูแล้วกันนะครับว่า ถ้า เด็ก สนใจที่จะศึกษาเหมือนกับเรา ไปศึกษาตัว เรื่องเนื้อหาต่างๆของบุพเพสันนิวาสเนี่ย อารมณ์มันจะเป็นอย่างไรนะครับผมลองยกตัวอย่าง ให้ดูแล้วนะครับเดี๋ยวลองไปรับชมกันก่อนนะครับ เรื่องแรกก่อนเลยนะครับที่ฉากแรกๆที่ เราจะใช้เนี่ยนะครับที่เราเห็นได้เนี่ยนะครับก็คือ เรื่องจากตัวนี้ นะครับก็คือตัว หนังสือ จินดามณี นะครับ ผมถามหน่อย ก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมีละครบุพเพสันนิวาสขึ้นมาเนี่ยมีใครคิดจะไปเปิดหนังสือจินดามณีอ่านไหม ต้องยอมรับว่าไม่มีเลย นะครับไม่มีใครคิดจะเปิดหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่าน แต่พอมีละครตัวนี้พูดถึงหนังสือจินดามณีขึ้นมาปุ๊บ อะไรเกิดขึ้นครับ คนไปหาหนังสือจินดามณีอ่าน โดยที่ไม่มีใครใช้ครับ ไม่มีใครใช้ว่าเฮ้ย ไปอ่านแล้วมาตอบคำถามนะ ไปอ่านแล้วเฮ้ยมาเตรียมสอบนะเฮ้ย คำถามคืออ่านไปเพื่ออะไร ก็อ่านไปอย่างนั้นแหละ นะครับเพียงแต่ว่ามันเกิดความอยากรู้ขึ้นมาว่าเฮ้ยเอ็นเจ้าหนังสือจินดามณีนี่มันเป็นยังไงวะในชีวิตฉันไม่เคยอ่าน นะครับ อีกอันนึงก็คือ ผมเองเนี่ยผมยัง สนใจที่จะอยากหามาอ่านเลย นะครับ แล้วก็ไปเจอแล้วด้วยนะครับ มีเมื่อกี้เท่าที่สังเกตไหมฮะ ในรูปเนี่ยจะมี อันหนึ่งนะครับ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ทำลิงก์มาให้เราเปิด จินดามณีที่เป็นเล่มที่เป็นเล่มกระดาษโบราณเลยนะครับ ก่อนที่จะพิมพ์เป็นเล่มหนังสือจริงๆเนี่ยขึ้นมาก็มีเหมือนกันนะครับ ลองไปหาดูแล้วกัน เจอแน่นอนนะฮะ เจอง่ายๆเลยนะครับ เนี่ยอันเนี้ยนะครับ รูปเนี้ยนะครับ ถ้าเราสแกน QR code เข้าไปเนี่ย ก็จะเจอเลยนะครับ หรือพิมพ์ไปเลยครับ จินดามณีรับรองว่าเจอแน่นอนนะครับ เพราะมันดังมากนะ คนไปเปิด คนไปหาเนี่ยค่อนข้างเยอะมาก นะครับ อันนี้ feedback หนึ่งแล้วนะ feedback หนึ่งละ อันที่สองครับ อาหารครับ ในเรื่องเนี่ย กาลเกตทำอาหารค่อนข้างเยอะนะครับ หลายอย่าง แต่ละอย่างเนี่ยทำให้ เกิดกระแสในการกินขึ้นมาเยอะเลย นะ มีกุ้งเผาขึ้นมาร้านกุ้งเผาขายดิบขายดี มันมีมะม่วงน้ำปลาหวานขึ้นมาในเซเว่นไม่ต้องหาเลยครับ เกลี้ยงกริบ นะครับ แล้วก็มีคนทำแชร์สูตร หมูสโลง แชร์สูตร ไอ้น้ำจิ้มกุ้งเผา แชร์ว่าร้านตัวเองมี แชร์ว่าวิธีการทำมะม่วงน้ำปลาหวานทำอย่างไรให้มันเด็ด สูตรเดียวกันกับแม่หญิงกาลเกตเลยนะ อะไรประมาณนี้ นี่คือ feedback ที่มันเกิดขึ้น คำถามคือ ในเรื่องได้สอนไหมครับ ว่า ทำอย่างไร ก็อาจจะไม่ได้สอน แต่คนเข้าไปหาว่าเฮ้ยสรุปมันทำยังไงว่าไอ้หมูสโลงเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันทำยังไง เฮ้ยทำแล้วกินแล้วมันเป็นไงบ้าง พอทำแล้วเฮ้ยสูตรเนี้ยไม่อร่อย เฮ้ยลองทำมาสูตรนี้ไหม มีคนแชร์กันเยอะแยะตะแปะเลย ถามว่ามีใครใช้ไหมให้ทำแบบนี้ มีใครใช้ไหมครับว่าเฮ้ยพอทำเสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะมาสอบนะหมูสโลงทำอย่างไร หน้าตาเป็นยังไง มีประวัติความมายังไงบ้าง ไม่มีครับ นะ แต่พอไม่มีแล้วถามว่าแล้วมันเกิดอะไรเกิดขึ้นนะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือคนไปหาความรู้จากมัน นะครับ คนไปหาความรู้จากมัน อีกอันนึง บุคคลครับ บุคคลที่ โผล่เข้ามาในเรื่องนะครับ มันก็จะอ้างอิงถึงประวัติศาสตร์ นะ คนเข้าไปหาเยอะแยะเลยครับว่า สีปราด ซึ่งออกมาฉากเล็กๆฉากเดียว นะ ทองกีบม้าอย่างเงี้ย ทองกีบม้าเนี่ยในเรื่องเนี่ยออกมาจะบอกว่าเป็นตัวละครสำคัญก็ไม่เชิงนะ ไม่ได้เป็นตัวละครเอกด้วยซ้ำไป นะ โกษาปาน โกษาเหล็ก มีคนเข้าไปหาข้อมูลเยอะแยะเลยว่าเฮ้ยเขาคือใคร มีอิทธิพลยังไงบ้างกับ อดีตที่ผ่านมานะครับ คำถามเดิมเลยก็คือมีใครใช้ไหม ว่าต้องไปหา สิ่งที่เราไปหาคือเราอยากที่จะ
เข้าไปหาด้วยตัวเองเราอยากรู้ด้วยตัวเอง คำถามคือทำไมเราถึงอยากรู้ด้วยตัวเองทำไมเราถึงต้องดันด้นไปหาเรื่องพวกนี้หาแล้วมันมีประโยชน์กับชีวิตเรายังไงไหม ก็แทบจะไม่เลยก็คือประดับความรู้ นะครับ กระแสแบบนี้แหละมาย้อนกลับมาถึงเรื่องของการจัดการเรียนการสอนในห้องบ้าง การจัดการเรียนการสอนในห้องเนี่ย ถ้าสมมติครูทำให้เด็กเกิดอารมณ์แบบนี้ได้ รับรองว่า ในอนาคตเนี่ย work แน่ ไอ้แบบนี้แหละคือ Active Learning นะครับ Active Learning ที่เรากำลังจะพูดถึงเนี่ย นะครับ มันเริ่มต้นมาจากการทำให้เด็กอยากที่จะศึกษา ถ้าครูทำได้ เหมือนกับที่บุพเพสันนิวาสทำกับพวกเราคนไทย มันก็จะทำให้เกิดการเรียนรู้ได้ ถามว่ามันมีแค่นี้ไหมจริงๆคือไม่เลยครับเรื่องของการแต่งกายเอ่ย เรื่องของ การ อะไรล่ะ ประวัติศาสตร์เนี่ยคนไปศึกษาเยอะมากเลย นะมาโพสต์มาแชร์มาเล่าให้ฟัง นะในเพจต่างๆขึ้นมาโชว์มาอะไรกันโอ้โหมากมายมหาศาล ถามว่ามันทำไมมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ถ้าเราทำให้การเรียนการสอนทั่วๆไปเนี่ยนะครับในห้องเรียนเนี่ย ให้เด็กมีอารมณ์อยากรู้อยากเห็นอยากที่จะศึกษาแบบนี้ได้เนี่ย รับรองครับว่าการศึกษาเราสบายแล้ว
ครับเป็นยังไงบ้างครับจากตัวอย่าง3เคสนะครับก็คือ หนังสือจินดามณีนะครับพวกอาหารพวกตัวละครนะครับ แล้วก็ยังมีประวัติศาสตร์นะการแต่งกายอะไรต่างๆนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าถ้าสมมติเกิดเรา สามารถทำให้ กระตุ้นความอยากรู้ของนักเรียนแล้วก็สามารถให้นักเรียนเนี่ย มา จัดการเรียน ค้นหาข้อมูล ได้ด้วยตัวเองเนี่ยนะครับจะทำให้เขาเนี่ยเกิดกระบวนการเรียนรู้ ได้อย่างชัดเจนได้มากๆนะครับโดยที่ครูเนี่ย ไม่ต้องเหนื่อย นะครับจะบอกว่าไม่ต้องเหนื่อยก็ไม่ถูกเนาะ เพราะเรื่องยากเลยก็คือเรื่องของ การทำให้เด็กอยากรู้นี่แหละ นะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือ ละครบุพเพสันนิวาสเนี่ย มีไหมครับบางคนที่ไม่สนใจเลย แล้วเขาก็ ไม่หาข้อมูลด้วย ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ดังมากเนาะ ในบ้านเราเนี่ยนะครับ คำตอบก็คือ มี นะ เพราะฉะนั้น เวลาเราทำเรื่องพวกนี้นะครับเราต้องเข้าใจนะครับว่านักเรียนเนี่ย เกิด ทุกคนไม่ชอบไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีบางคนที่ไม่สนใจนะบางคนก็สนใจบางคนก็ active จริงๆ นะครับบางคนก็ไม่ active ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ปรับกันไปนะครับก็ลองผิดลองถูกกันไป นะครับเดี๋ยวเราก็จะมีประสบการณ์มาก ขึ้นเอง นะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อเราจะทำอย่างไรให้เด็กที่เขาไม่สนใจเนี่ยเขาก็ได้ความรู้กลับไปด้วยเหมือนกัน นะครับ ทีนี้เรามาดูกระบวนการบ้างนะครับผมจะจำลองเรื่องของ บุพเพสันนิวาสนะครับ เจ้า ยกตัวอย่างเช่นจาก การทำอาหารแล้วกันเนาะ เราเห็น ในละครทำอาหารเราก็อยากทำเนาะ เราก็ทำยังไงฮะเราก็ไปหาข้อมูลใน Facebook เราหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต นะแล้วเราก็จะพบว่าอ๋อมันทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วเราก็ลองทำกัน ลองผิดลองถูกทำดีบ้างไม่ดีบ้าง นะครับ เราก็ทำได้ นะแล้วเราก็เกิดองค์ความรู้ นะครับจากนั้นพอเราเกิดองค์ความรู้สิ่งที่เราอยากจะทำต่อไปก็คือการโชว์ การนำเสนอ นะครับถ้าสมมุติเกิด เราทำให้เด็กเกิดกระบวนการเรียนรู้แบบนี้ได้อ้ออีกนิดนึง แล้วเราวัดผลของเราจากตรงไหนเราวัดผลของเราจากความชอบ ที่เพื่อนๆ นะ แล้วก็ คนที่มากดไลฟ์คนที่มาคอมเมนต์ นะครับคนที่มาแสดงความคิดเห็นแสดงอารมณ์อะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำให้กระบวนการเรียนการสอนของเราเนี่ยเป็นได้แบบนี้ นะครับสมมุติว่า ผมเนี่ยจะสอนเรื่อง เกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ผมก็บอกเด็กว่าผมกระตุ้นเด็กให้เด็กอยากปลูกต้นไม้ขึ้นมาแล้วเด็กก็ปลูกต้นไม้ เด็กก็หาวิธีของเขา นะลองผิดลองถูกกันไป จากนั้น ได้ผลลัพธ์ยังไงเราก็ออกมา นำเสนอ นะครับสำคัญนะต้องให้เด็กนำเสนอ จากนั้นเราก็วัดผลครับวัดผลโดยการ เอา ข้อมูลต่างๆมาโชว์กัน มาดูว่ากระบวนการเขาถูกต้องไหม นะครับ มาดูว่าเขาทำเป็นไหมและเขาทำได้หรือยังเขาเริ่มทำหรือยัง นะครับถ้าเมื่อเกิดแค่นี้เราก็พอแล้วครับ เราก็ไม่ต้องเอาอะไรมากมายหรอก นะถ้าเมื่อเกิดเด็กทำได้ทำเป็นเลิศทำแล้วดี ก็ส่งเสริมสนับสนุนแล้วเราก็ต้องให้เด็กคนนั้นเนี่ยมานำเสนอให้เพื่อนฟังว่าเฮ้ย เด็กคนเนี้ยทำยังไงกระบวนการนี้หาอย่างไร นะครับก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆนะครับ การวัดผล ก็ต้องมีการวัดผลปกติ นะครับซึ่งเป็นเนื้อหาและวิชาที่เป็นข้อสอบ นะครับ ตัวไหนที่วัดผลโดยใช้กระบวนการทำงาน ก็ไม่ต้องข้อสอบก็ได้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ ตัวที่เป็นความรู้ก็เป็นข้อสอบไปตัวที่ไม่ได้เป็นความรู้เป็นทักษะคุณจะเอาข้อสอบมาวัดทักษะมันก็คงไม่ได้ก็คงต้องเป็นลักษณะของการ ดูจากการทำงานของเขา นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้น ถ้า คุณครูทำได้ ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าเป็นเรื่องยาก นะแต่ถ้าคุณครูทำได้ นอกจากเด็กนักเรียนมีความสุข ไอ้ตัวเราเองเนี่ยครับก็จะมีความสุขไปด้วย ตัวเราเองเนี่ยก็จะสนุกกับการเรียนการสอน มากขึ้นด้วยนะครับเด็ก ก็จะอยากมาโรงเรียน นะเด็กก็จะไม่ไปวิ่งเล่นที่อื่นให้เสียเวลา นะเพราะเขาสนุกกับการมานะครับเขาสนุกกับ สิ่งที่ เขาเห็นอยู่ในห้องเรียนสิ่งที่เขาเห็นอยู่ในคาบเรียนนั้นๆนะครับเพราะฉะนั้น คุณครูลองเปลี่ยนนะลอง คิดใหม่ทำใหม่ดู นะครับปัจจุบันโลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะละ แล้วก็การเรียนการสอนของเราก็จะ พัฒนาไปสู่ การทำงานที่เป็นทักษะ นะการทำงานที่ต้องใช้ ทักษะในศตวรรษที่21นะทักษะในการค้นหาข้อมูลทักษะในการความคิดสร้างสรรค์ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น เด็กเนี่ย ก็จะมีทักษะอย่างเงี้ยมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราลองฝึกกันช่วงแรกๆก็เหนื่อยนิดนึงแหละนะครับพอมาช่วงหลังก็คงจะดีขึ้นนะครับเหมือนผมผ่านมา2เทอมแล้วเนี่ยนะครับก็ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีขึ้นมันดีขึ้นจริงๆนะครับแล้วก็เด็กก็ happy เราก็ happy นะครับ ก็ลองฝากไว้นะครับก็คุณครูก็ลอง ทำดูแล้วกันนะครับทำได้ไม่ได้อย่างไรก็ลองมาคอมเมนต์ลองมาถามลองมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ขอบคุณมากครับ